สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็พามาชมน้ำตกทิดมีอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว น้ำขุ่นมาก ด้านบนน้ำตกนะครับ โน่นด้านหลังนู่น มาดูสิบรรยากาศจะเป็นอย่างไร น้ำไหลไม่เต็มหน้าผานะครับ แต่ว่า ก็สวยใช้ได้อยู่ เนี่ยครับด้านโน้นเด็กๆก็มาเล่นน้ำครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ กำลังปั้นกองทรายกันอยู่ น้ำตกทิดมีครับ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และนั่นคือวัยรุ่นเขา มาเดินหากบและเขียด เราจะไปสัมภาษณ์เขากัน และเขาได้ปูมาด้วย สองตัว ปูอะไรครับเนี่ย ปูหินเหรอ โอ้นายจับปูเก่งมาก แล้วเขาก็เดินจากเราไป และนั่นก็คือวัยรุ่น ที่เตรียมเสื้อผ้ามาเพื่อกระโดดน้ำโดยเฉพาะ สวยครับสวยน้ำตกทิดมี และนั่นคือทีมงานของเราครับ และอันนู้นคือด้านล่างของน้ำตก ก็เด็กก็ยังจับปูได้ครับแปลว่า อุดมสมบูรณ์ใช้ได้อยู่ และตอนนี้นายทีมก็ กำลังหาที่ตั้งกล้อง คือนายทีมก็ได้พาเราไปสำรวจมุมกล้องที่ แปลกใหม่ ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ไปถ่ายกัน เขาบอกว่าเป็นมุมที่สวยมาก เราก็จะเชื่อเขาครับ เราก็จะลงไปถ่ายกับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าน้ำตก แอ่งเล็กๆโอ้ใช้ได้ครับตรงนี้ใช้ได้ แจ่มเลยครับ คอยดูภาพนะครับแบบ Amazing แน่นอนครับผม ดูสิครับโอ้โห แจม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  มุมนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมภาพกันได้เลย และนั่นคือน้องทีมครับกำลัง หามุมส่อง เราจะเก็บน้ำตกเล็กๆก่อน นี่คือทีมงานของเราที่พาเราลงมา ส่องน้ำตกครับ บุกน้ำลงมาครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นแผงน้ำตก แผงยาวครับแต่ว่า ไม่ค่อยสูงครับตรงนี้ แต่ว่าสวยครับสวย สวยมาก ด้านโน้น และนั่นคุณพยาบาลเขาได้นั่ง สางผมของเขาอยู่ ด้านโน้นก็ ใช้ได้ครับใช้ได้ แผงนี้โอเคอยู่ รอบที่แล้วเรามาไม่ได้ลงมาถ่ายตรงนี้ครับ เราถ่ายแต่ด้านบนโน้น และด้านล่างโน้นเป็นลำธารที่ชาวบ้าน หากินเป็นประจำครับผม จับกุ้งหอยปูปลาที่นี่ ถึงน้ำจะน้อยแต่ว่าความสวยนี่ก็ สุดยอดแล้วครับ และนี่ก็คือรอยไก่ป่าครับทุกคน อุดมสมบูรณ์มากครับเขตนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุม ไปดูน้ำตกด้านโน้นมั่งโอ้ด้านนี้ก็ใช้ได้นะครับ ทุ่งหญ้ากำลังเขียว แล้วเขาก็พาเราไปสำรวจเส้นทางใหม่ ในวันที่น้ำน้อยๆครับผม บรรยากาศโอเคเลยครับร่มรื่นมากเหมาะสำหรับการมาพักผ่อน นี่ก็มีกล้วยไม้ครับ แล้วทีมงานของเราก็ไปสำรวจปรากฏว่าเป็นน้ำตกน้อยครับถ่ายไม่ได้ เราเลยกลับมาที่เดิม เดินข้ามแม่น้ำตรงนี้ครับผม วันนี้เราใส่อีคีบมานะครับทุกคน เพื่อสะดวกในการลงน้ำตก แล้วดูมุมนี้เราจะตั้งกล้องน่าจะได้อยู่ครับ ผมว่าโอเคนะมุมเนี้ย แล้วเราก็เปิด ซูมเข้าไป <laughs> นี่ทีมงานเลี้ยงอีลานของเรา เขาก็ทำการตั้งกล้องส่อง และนั่นเขากำลังสร้างประติมากรรม เป็นกลุ่มชายฉกรรจ์ ที่อาศัยอยู่หมู่บ้านแถวนี้ครับกำลังสร้างแลนด์มาร์กอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตส่องมุมนี้สักครู่นะครับ คือถ้าถ่ายน้ำตกมันมีคนเคลื่อนไหวมันถ่ายไม่ได้ครับ ต้องรอวัยรุ่นตรงนั้นออกไปก่อน ถึงจะถ่ายได้ครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวครับ ดงสะคร่าน ว่าจุดนี้มันถ่ายไม่ได้ครับเด็กวิ่งตลอดเลย เปลี่ยนจุดครับเปลี่ยนจุดเจอกันครับจุดชมวิวดงสะคร่าน ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับดงสะคร่าน
ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ผมกับพี่บอยพร้อมแล้ว
ไปครับลุย
ไม่ใช่เดี๋ยวมันจะตกร่อง ร่องน้ำครับ ทางนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นหินครับ รถสามารถเดินทางไปได้
โอ้ย
ครึ่งล้อแล้วครับท่านผู้ชม
ใช่ไหมเนาะ
ครึ่งล้อแล้วตอนนี้
รถผมไม่ไปแค่ดาวอังคารครับนอกนั้นไปหมด
ไปแล้วครับไปแล้วจังหวะนี้ โห
เรียบร้อยครับ เยี่ยมมากครับคุณพาครับ พาผมเอารถมา ทิ้งชัดๆนี่ครับทุกคนจุดชมวิวดงสะคร่าน ซึ่งสะคร่านนี่แอดมินบอยก็ไม่รู้ครับว่ามันแปลว่าอะไร แล้วก็พยายามสืบค้นหาข้อมูลอยู่ครับ แต่ว่าไม่มีข้อมูล ที่จะบอกเราได้ครับว่ามันแปลว่าอะไร และนู่นคือบรรยากาศด้านล่าง ข้างล่างนู่นจะเป็นหมู่บ้านวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับ ด้านล่างนู่นนะ มันก็จะเป็นเขตรอยต่อกันระหว่าง อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ นู่นครับด้านล่างนู่น จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ชมทะเลหมอก สวยๆอีกหนึ่งจุดครับผม แต่ว่าวันนี้เราไม่เจอ ต้องมาเช้าๆครับ น่าจะเจอทะเลหมอกแบบ Amazing เห็นไหมครับตรงพระอาทิตย์ตกตรงโน้นก็เป็นปลายผาลมสักภูกระดึงอีกแล้วครับ อยู่มุมไหนก็มองเห็นภูกระดึงครับอำเภอน้ำหนาว อันนี้ขนาดอยู่ติด เขตขอนแก่นเลยนะครับ ยังมองเห็นภูกระดึง เห็นช่วงปลายมันครับโผล่ออกมา ตรงผาหล่มสักพอดีวิวดีนะครับบรรยากาศดูสิทุกคน จุดชมวิวแบบสุดยอดมาก เหมาะสำหรับการพาคนรักมา สวีท และน้องทีมก็ เขาก็ได้พาคนรักของเขามา สวีทนะที่นี่ <laughs> เป็นวิวที่คลาสสิกมากครับโอเคครับทุกคนสำหรับทริปน้ำตกทิดมีแล้วก็จุดชมวิวดงสะคร่านครับในวันนี้ แอดมินก็ได้เอาบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติครับลายล้อมไปด้วยสองฝั่งดินแดนของสองจังหวัดครับผม ขอนแก่น เพชรบูรณ์ แล้วก็ป่าด้านโน้นครับด้านหลังโน้นจะเป็นป่าภูเขียวครับแต่ว่าจุดนี้เรามองไม่เห็นครับผม ตอนนี้ก็มืดอีกแล้วครับ โอเคครับวันนี้แอดมินบอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ